และประสบการณ์ของผม ผมมั่นใจว่าผมจะสาวไปถึง ปลาตัวใหญ่ได้อีกหลายตัวอย่างแน่นอน
สวัสดีพี่น้องประชาชนที่รับชมผ่านทาง Facebook Live ทั้งทางเพจของคณะก้าวหน้า แล้วก็เพจของพรรคก้าวไกลนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนที่มาร่วมรับฟังการแถลงข่าวกว่าจะเป็นตั๋วช้างภาคสอง เปิดที่มาที่ไปของการอภิปรายของคุณรังสิมันต์โรม สสอาจจะมีการซักถามกันเองระหว่างสามปก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เกี่ยวพันกับบุคคลในคณะรัฐประหารทั้งนั้นนะคะ ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เป็นเหตุการณ์ที่อาจต้องกลับไปเคลียร์กันเองเยอะนะคะ ในเมื่อเราไม่ได้คำตอบจากบุคคลที่ควรจะต้องตอบนะคะ อย่างน้อยที่สุดในวันนี้ ที่เราตั้งใจจัดงานแถลงข่าวนี้ขึ้นมาเนี่ยไม่ได้จัดจริงๆแล้วไม่ได้จัดเพื่อให้คุณโรมมาพูด ไม่ได้จัดเพื่อให้ช่อมาพูด แต่ว่าบุคคลที่เราต้องการ ให้ได้ส่งเสียงไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทย รวมถึงบุคคลในรัฐบาลในขณะนี้ บุคคลผู้มีอำนาจอยู่ในประเทศไทยในขณะนี้มากที่สุดก็คือตัวต้นเรื่องพลตำรวจตรีปวีณ พงศ์สิรินทร์ซึ่งปัจจุบันลี้ภัยอยู่ที่ออสเตรเลียพลตำรวจตรีปวีณไม่สามารถที่จะเดินทางมาร่วมแถลงข่าวของเราที่ประเทศไทยได้เฝ้ารอวันที่จะกลับมาที่แผ่นดินเกิดของเขาอีกครั้ง ในระหว่างที่ยังกลับมาไม่ได้ เพราะว่าความอยุติธรรมยังไม่ได้ถูกแก้ไขให้กลับคืนสู่ความยุติธรรม วันนี้พลตำรวจตรีปวีณอยู่กับเราผ่านทางระบบออนไลน์นะคะ ขอเชิญทุกท่านพบกับพลตำรวจตรีปวีณ พงศ์สิรินทร์ค่ะ
ไปกับพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ย หลายสำนัก แต่พอผมพูดไป ไม่มีใครกล้านำไปเขียน ไม่มีใครกล้านำไปเปิดเผย แล้วก็ในโซเชียลมีเดียว่าทำไมไม่กล้าแฉ นะครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าผมเป็นคนจริงนะครับ พูดไปแล้วเนี่ยผมจะรักษาคำพูด ผมก็พูดเปิดเผย แต่เมื่อไม่มีผลตอบรับ ไม่กล้านำเสนอการพูดไปเนี่ยมันก็เปล่าประโยชน์ มันก็ปลิวไปในอากาศ มันไม่เป็นเรื่องเป็นราวที่ให้ประชาชนได้รับทราบได้นะครับ ผมรอเวลามานาน ใครก็ได้ก็แล้วแต่ที่จะรับข้อมูลจากของผมเนี่ยไป ผมยินดีอย่างยิ่ง นะครับ ที่สุดก็เป็นตามที่เมื่อสักครู่ได้กล่าวถึงนะครับ และผมก็ยินดีมากนะครับ ที่เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณปกรณ์วุฒิ อุดมพิพัฒน์สกุลนะครับ ซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้นำเรื่องคดีค้ามนุษย์เนี่ย ไปอภิปรายในสภา ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่า อภิปรายได้เพียงนิดเดียวเองเท่านั้นเอง แต่แค่นั้นน่ะผมก็ยินดีแล้วครับ มันก็สร้างพลังใจว่า เอ้ยสักวันหนึ่ง คงจะมีใครนะ เอาไปขยายตรงนี้ไป ไม่ให้สิ่งที่ผมรับรู้อยู่เนี่ย มันตายไปพร้อมๆกับผม เพราะ ระบบแบบนี้มันกัดกินประเทศไทยมาเนิ่นนานแสนนานแล้ว แล้วทุกคนก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แล้วเรายังยอมรับอีกหรือไม่ แม้กระทั่งขณะนี้ก็ยังคุยกันว่าคุณรังสิมันต์โรมเนี่ย พูดไปแล้วเนี่ยจะเกิดอันตราย ใครล่ะที่ทำให้เกิดอันตราย ใครที่แผ่รังสีอำมหิตมาเนี่ย สื่อมวลชนทั้งหลายของประเทศไทยเนี่ย กล้าไหมที่จะหาว่าเฮ้ยไอ้ที่มันอันตรายคืออะไร เฮ้ยพูดไปแล้วทำไมต้องอันตราย ทั้งทั้งนี่คือความจริง นี่คือระบบที่มันทำลายประเทศชาติของเราจริงๆ แล้วท่านทั้งหลายเนี่ยไม่รักประเทศชาติของมันเราเหรอทุกคนกลัวตายกันหมดใช่ไหมแล้วก็ไม่พูด แต่ที่สุดแล้วเนี่ยสื่อมวลชนก็จะต้องตายเหมือนกันนะครับ ในลักษณะแบบนี้ที่ผมต้องเจอเหมือนใครก็ต้องเจอครับ ดังนั้นเนี่ย ทำทำไมถึงผมต้อง ต้องหนี แน่นอนครับ ก็เนี่ยเหตุผลนี่แหละครับ เพราะพอพูดเปิดเผยไปใครก็ ไม่กล้า และที่สุดคงจะเห็นแล้วนะครับว่าก็ไอ้ใบสมัครแผ่นนั้นนะครับ ตรงนั้นแหละครับ เป็นคำตอบทั้งหมด ทำให้ผมตัดสินใจง่าย อ๋อ อย่างนี้นี่เองครับ ก็คงไม่ต้องขยายความอะไรมากไปกว่านี้แล้วครับ แต่เพื่อประชาชนโดยยึดหลักของกฎหมายอย่างแท้จริง เหมือนผลที่เหมือนกับผมที่เคย ยึดถือปฏิบัติมาตลอดในการทำหน้าที่ ไม่ว่าจะทำการสืบสวนคดีต่างๆเรื่องใดก็แล้วแต่ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ กฎหมาย ที่เรามีอำนาจหน้าที่จะต้องปฏิบัติอย่างเที่ยงธรรมเที่ยงตรง ประการที่สำคัญที่สุดเลย ก็คือจะต้องมีจิตใจที่มีความซื่อสัตย์ ต่อตนเอง ต่อวิชาชีพของตนเอง จะต้องไม่กลั่นแกล้งบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องตรงไปตรงมา และมีพยานหลักฐานยืนยันพิสูจน์ได้ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เป็นพยานหลักฐานที่ได้มาอย่างถูกต้อง ไม่ไปกลั่นแกล้งใคร และประสบการณ์ของผม ผมมั่นใจว่าผมจะสาวไปถึง ปลาตัวใหญ่ได้อีกหลายตัวอย่างแน่นอน ส่วนจะใหญ่แค่ไหน ท่านทั้งหลายไปคิดกันเอาเอง หลังจากที่ฟังการอภิปรายเมื่อวาน ทั้งหมดนี้คือ ความรู้สึกของผมที่อยากจะบอกทุกคนครับ
ครับ
ยังยังอยู่ยังอยู่ที่นั่นครับ
ครับขอบคุณครับพี่ปวีณ
เป็นเป็นความหวังของผมครับ เป็นความหวังของผม
ครับ